ที่ทูบในพระอุโบสถด,ดินกลุบตามพระเจดีย์เก่าๆเศษอาหารและชานหมากที่สมเด็จฉันแล้วและผมวิเศษในทางแคล้วคลาดและเมตตามหานิยมจากผงดินสอที่เจ้าประคุณเขียนอักขรตัวขอมในเวลาลงเลขยันต่างๆพระอาจารย์ขวัญวิสิทธโถวัตรคังอ้างว่าได้ยินมาจากคำบอกเล่าของเจ้าประคุณพระธรรมถาวรช่วง สิทธิ์ก้นกุฏิรุ่นแรกของเจ้าประคุณสมเด็จโตว่าพระสมเด็จที่สร้างจากมือท่านแท้ๆนั้นยังมีพุทธคุณพระรอดพระผงสุพรรณพระสุ้มกอพระนางพญาขลังและศักดิ์สิทธิ์ไม่เสื่อมคลายทรงผลทำให้ผู้ที่มีไว้บูชาธรรมาหากินเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมีโชคมีลาบมีความสำเร็จ และแคล้วคลาดปลอดภัยตลอดมาถึงทุกวันนี้ด้วยบารมีที่องค์สมเด็จพระพุทธ,ธาจารย์โตพรมรงังสีท่านปลูกเสกเสริมไว้ต่อมาปีพุทธศักราช2399พิธีปลูกเสกพระสมเด็จเปลี่ยนแปลงไปบ้างกล่าวคือสมเด็จได้เอาบาทที่สายพระพิมพ์ทั้งเก่าและใหม่ไว้จนเต็มแล้วนั้นไปตั้งไว้ที่หอสวดมนต์หน้าพระประธาน แล้ววงสายสินจากพระประธานไปยังบาทพระอารัธนาพิสุ์ทั้งปวงที่มาเจริญพระพุทธมนต์ในระหว่างเข้าพรรษาว่าช่วยกันปลูกเสกพระของฉันด้วยทำเช่นนี้ตลอดฤดูการเข้าพรรษาครั้งครบกำหนดไตรมาสแล้วสมเด็จก็อภระที่ปลูกเสกครบกระบวนความแล้วไปบรรจุไว้ตามเจดีย์ของวัดต่ตางๆเช่นวัชีปะขาววัรีสุดาราม วัดตะไคร้ที่แขวงกรุงเก่าวัดระคังวัดชัยโยอ่างทองวัดบางขุนพรมวัดอินและแจกแก่ผู้คนที่สนใจทั่วไปท่านจะประคุณสมเด็จเคยติดการฉันหมากแต่พอถึงอายุ62ปีท่านเลิกฉันหมากแล้วเปลี่ยนจากการจับไม้ตะบ,บันมากมาเป็นการบริกรรมชักรูปประคำจนถึงอายุ84ปี สองเดือนห้าวันท่านจะประคุณสมเด็จถึงแก่มรณภาพเมื่อเวลาสองยามวันที่22ิมิถุนายนพุทธศักราช2415ตรงกับวันแรมสองค่ำเดือน8ปปีวอกณหอสวดมนต์วัดอินทรวิหารสมเด็จเจ้าสิ้นแล้ว เกิดอากุศลนิตาพระธรรมหลนปรีจิตใจมันแก้วมัีด้วยบาร,รมีองค์พระผู้